สวัสดีครับชวนชมน้องของขวัญนะครับ พอดีเมื่อวานผมลืมแบ่งต้นนี้ครับ ก็อันนี้คือเอกมงคลนะครับ เอกมงคล นี่นะครับ นี่นะครับ เอกมงคล เป็นโขดลีลาโขดเก่าๆนะครับ นี่นะครับ เป็นเอี้ยวๆนะครับ แต่จะมีรอยผิว เสีย ผิวเก่านี่นะครับ อยู่ข้างบนนี่ แต่ว่ามันเป็นแบบเก่าๆคลาสสิกครับ อันนี้มันนานจัดละ ผิว ดูครับ นี่ครับ แล้วก็ อ้าว ต้นนี้500ครับ ขอ500เนาะ ต้นนี้ใหญ่นะ ใหญ่ ขอค่าส่ง สัก80ก็ได้ครับ แต่มันน่าจะเกินนะ เนี่ยครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูไม้เพาะเมล็ดนะครับ เนี่ย อันนี้ผมแยกไว้ให้ละ ของคุณป้า จุลีรัตน์ เนี่ยครับ เมนสวยๆ เนี่ยครับ เมนสวยๆ อ้วนๆ ใหญ่ๆ ลูกราชินีชุดแดงนะครับ ลูกราชินีชุดแดงเนาะ เพาะเมล็ดนะครับ นี่ครับ 2ต้นเนาะ ต้นละ300ส่งทั้งกระถางนะครับ ต้นละ300ส่ง พร้อมส่งทั้งกระถางครับ พร้อมส่งทั้งกระถาง นี่พวกนี้ผัดใบทั้งนั้นเลยครับ ใบกำลังแตกใบอ่อนทั้งนั้นเลย ลูกราชินี ก็ยังมีกองอยู่ตรงนั้นอีกหน่อยครับ แล้วก็ พอดีเลยกำลังจะเปลี่ยนดิน ไม่นั่นเดี๋ยว ผมลงแดงอุดมทรัพย์ให้ดูอีกต้นหนึ่งมา พุ่มใหญ่มากนะครับ บนตออนาคอนด้า นี่นะครับ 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 อันนี้ หน้าคนถือนะครับ เนี่ยครับ พุ่มนี่แน่นเลยนะครับ พุ่มแน่นนะครับ อ่ะหนูก็พุ่มมาให้ลูกค้าดูนี่นะครับ พุ่ม อลังการแบบนี้เลยนะครับ แน่นปึ๊กเลย โอ้โห แน่นมากนะครับ คือพุ่มแบบลูกค้านี่ แรงๆดอกมานี่รู้เรื่องเลยครับ พุ่มขนาดนี้นะครับ ใหญ่อลังการ อ่ะ คนถือเก่งไปหมดแล้วครับ นี่นะครับ มันมีรอยผิวตรงนี้นะครับ แต่ ดันจนเขียวมาแล้วนะครับ แต่ถ้ามันดำๆอ่ะ มันยังน่ากลัวอยู่ แต่พวกนี้คือด้วยความนานครับ มันดันจนเห็นไหมครับ เขียวหมดละ ดันเนื้ออนาคอนด้ามันจะต่างจากพวกตอฮอลแลนด์ คือถ้าเน่าแล้วพวกนั้นมันจะเป็นรูโพรงนะครับ แต่ถ้าพวกเนี้ยมันจะดันเนื้อออกมา ดันออกมา เนี่ยครับ มันจะดันจนเขียวออกมา ดันมาเรื่อยๆ เขาสมบูรณ์เขาก็ดันเนื้อออกมา ดันเนื้อออกมาเรื่อยๆ จนเขียวจนดูแบบกลมกลืน เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง คือเขาก็เป็นลักษณะเนี้ย แต่เขาดันทุกวันนี้เขาเริ่มกลมกลืนเหมือนปกติแล้วนะครับ นี่นะครับ พุ่มอลังการมากครับ คนถือเริ่มอึดอัดแล้วนะครับ ต้นนี้ 2,000 บวก 100 ครับ ดูพุ่มอีกทีลูก โอ้เดี๋ยวอดทนหน่อย นี่นะครับ คือพุ่มมันแน่นมากครับ มันใหญ่มากพุ่ม 2,000 บวก 100 นะครับ แดงอุดมทรัพย์ครับ ถ้าไม่ได้ขายก็ลงปลูกยาวเลยครับ นี่นะครับ แน่นๆแบบนี้ คือลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาเลยครับ 2,000 บวก 100 ครับ ค่าส่งก็น่าจะอ่วม ใหญ่ๆ ฟอร์มสวยๆนะครับ ใหญ่ๆ ฟอร์มสวยๆเลย แล้วก็ ดูน้ำนี่ครับ มันจะพอรดต้นไม้แล้วครับ ไหลอยู่แค่นี้ ผมอยากจะบ้าตาย ประปาที่นี่สุดยอดมากครับ อันนี้แรงแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้2 ชั่วโมงนี่ ทำอะไรไม่ได้เลย เนี่ยครับ ที่ผมบอกว่า เห็นไหมครับ มันดันจนกลืนเป็นเนื้อเดียวกันละ พวกตอนาคอนด้ามันจะไม่ต่างจากพวกฮอลแลนด์ ถ้าฮอลแลนด์เน่าเป็นโพรงดำ เสียศูนย์เลย แต่ถ้าพวกเนี้ยมันจะดันเนื้อออกมาอนาคอนด้าครับ เห็นไหมครับ มันจะดันเนื้อออกมาจนแบบกลืนเลย เนี่ย อันเนี้ยกลืนกันไปเลย จากที่ว่าที่แรกแผลใหญ่มากเลยนะครับ แผลใหญ่ขึ้นมานี่เลย เนี่ย วันนั้นเขาดันเขาดันเขาดันออกมาจนเขียวจนเนี่ย แล้วก็จะกลืนกันไป เนี่ยครับ เป็นปกติ มองจนแบบดูปกติแล้ว นี่เลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะดันสะเก็ดเก่าออกหมดนะครับนี่ยังเป็นสะเก็ดข้างบนอยู่หน่อย ก็ น่าจะมีมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าพอดีเมื่อวานไม่ได้ลง เอกมงคลแล้วก็เลยไอ้นี่ ก็เลย ลงซะหน่อย แก้เหงาครับแก้เหงา ส่วนไม้ชุดนี้ก็น่าจะเป็นสัก อีกอาทิตย์หนึ่งครับ ก็จะทยอยลง ก็มีหลายตัวอยู่ครับ ก็ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆสั้นมากๆเลย